คลัง สาเหตุที่เราเลือกไปกระทรวงการคลังเป็นที่แรก ก็เพราะว่า
ครับว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้เลย มันเสียเกียรติภูมิของประเทศไทย นี่มันเรื่องภายในประเทศไทย มันไม่มีเรื่องอะไรที่สหประชาชาติจะต้องเข้ามายุ่มย่ามกับเรื่องภายในของประเทศไทย เอง ผมบอกแล้ว ว่าถ้าจะเจรจา ไม่ต้องใช้คนกลาง เอานางดอกไม้มาคนเดียวนั่งกับผมต่อหน้าทีวีและพูดต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศเรื่องมันก็จบแล้ว นางดอกไม้ทำหอยหลอดอะไร เลขาธิการสหประชาชาติจะไปรู้เรื่องเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังการเมืองของประเทศไทยมากกว่าคนไทยที่ไหนไม่มีทาง
โอเคครับเราไปซ้ายครับเลี้ยวเลยครับ เดี๋ยวโอกาสช่วยดูด้วยนะครับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับมาทยอย เดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เข้าแถวรับอาหารแล้ว มีจิตอาสาส่งให้กับพนักงานธนาคารชักชวนเขามาร่วมทานอาหารเที่ยงกับเราด้วย หลายท่านได้ออกมาพูดจาชัดเจน ว่าเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับไปวินิจฉัยสถานภาพของยิ่งลักษณ์นั้น มีโอกาสเกือบ100%
ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย พี่น้อง เจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เคารพรักทุกท่านครับ เราเคย เดินขบวน ผ่านแบงค์ชาติ เรายังประทับใจอยู่ แล้วก็ตั้งใจว่า วันไหน มีโอกาส จะขออนุญาต มาเยี่ยมพี่น้องชาวแบงค์ชาติให้ถึงที่ทำการของท่านให้ได้สักล่วงหน้าได้ เพราะว่าพอประกาศล่วงหน้า ไอ้พวกขมุนของนางโจรร้ายมันไปดักจริงทุกทีเลยพี่น้อง พวกผมก็ต้องระมัดระวัง ไม่ให้เกิดการบาดเจ็บสูญเสียของมวลมหาประชาชน ชาวแบงค์ชาติทั้งหลาย ที่มีน้ำใจ ให้การต้อนรับ อย่างอบอุ่นเต็มไปด้วยไมตรีจิต แล้วก็ ให้เกียรติร่วม รับประทานอาหารกลางวันกับเราซึ่งเป็นข้าวกล่องตามสภาพของนักรบของประชาชนนะครับ